สวัสดีครับ วันนี้จะมา present การเล่นเกม PlayStation สอง ผ่านทาง ThumbDrive นะครับ บางคนอาจจะเรียกว่า ThumbDrive ว่า FlashDrive นะครับ สมัยก่อนที่มันมีมันมีหลายชื่อ แล้วก็ ขึ้นกับความถนัดของใครว่าจะเรียกอะไรนะครับ จริงๆ ThumbDrive ก็คือมาจากว่าเออมันขนาดเท่านิ้วไง ส่วน FlashDrive ก็คือเขาต้องการจะขายชื่อว่ามันเร็วไงฮะ ก็เลยตั้งชื่อเป็นแบบนั้น ก็พอดีผมสั่งตัว เอ่อแผ่นบูทเกม PS2 นะครับ เพื่อให้สามารถที่ว่าเล่นจากตัว USB ThumbDrive ได้ เพราะว่าไม่อยากจะใส่แผ่นแล้ว อยากจะ save หัวอ่านมัน แต่ก็ปรากฏว่าเครื่องพอดีผมมีเครื่อง PS2 อยู่สอง สองสามตัวฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น เก้าพัน ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดของ PS2 ปรากฏว่าตัว เอ่อ บูทเอ่อ ตัวบูทเนี่ยจะไม่รองรับเวอร์ชันนี้ ก็เลยเอามาอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเป็นเวอร์ชัน เวอร์ชันเจ็ด ซึ่งจะเป็นรุ่น limited นะฮะ สวยสีขาวเลย ต้องขอบคุณแม่ค้าที่นครศรีธรรมราชนะครับ จัดของดีมาให้ ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันนะฮะ ว่าใช้งานได้ไหมครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ถูกต้องของมันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะย้ายอุปกรณ์จากรุ่น เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ที่ใช้ไม่ได้มาที่รุ่นเจ็ด
ก็ขอแก้นิดนึงนะครับ
นะครับ
ไม่ใช่แม่ค้าจากนครราช นครศรีธรรมราชนะครับ เป็นแม่ค้าจากโคราชนะครับ นครราชสีมานะฮะ นี่ก็คือเป็นตัวแผ่นบูทที่มาเสียกับรุ่นเจ็ดแล้ว แล้วก็เป็นจริงๆเป็นแผ่น memory ธรรมดาที่ไว้ save แต่ว่าก็เอามาแปลงเป็นแผ่นบูทนะครับ โดนค่าแปลงไป เอ่อรวมกับ ThumbDrive เนี่ยฮะ ก็เป็น สามร้อย บาท ที่เห็นเป็นอันนี้ก็คือว่าเป็นของจอยไร้สายนะครับ คือผมโชคดีมากผมซื้อเครื่องที่เสียมาของตัว PS2 อ้วน แต่ที่ซื้อเพราะว่าเขาขายทั้งอุปกรณ์ของเขาเลยทั้งเกมทั้งเครื่องและอุปกรณ์เสริมแค่ห้าร้อยเพราะว่าเครื่องเขาเสีย ผมก็เลยได้ส่วนของตัวจอยไร้สายมาในราคาที่ถูกมากๆ เพราะว่าจริงๆแค่จอยนี้ก็น่าจะคุ้มละ แล้วก็นี่เป็นThumbDriveที่ทางร้านเขาใส่เกมมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ที่ต้องทำเพิ่มก็คือแค่ไปใส่สาย เอ วี แล้วก็ตัวสายไฟนะครับ
นี่จะเป็นตัวจอยไร้สายนะครับ จะเห็นว่าสีน้ำเงินเหมือนกับ พี เอส สี่ ของผมเลย ซึ่งมันเจ๋งมากเพราะว่าทำให้มันดูเข้ากับ พี เอส สี่ แต่มันใช้ถ่านสองก้อนนะครับ ก็จะเปลืองถ่านหน่อย จริงๆได้แบบชาร์จได้ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวค่อยซื้อถ่านชาร์จมาก็ได้ เดี๋ยวเราไปลองเลยฮะแล้วครับ ก็คือว่าเนี่ยสาย เอ วี ใช้ได้เหมือนกัน จริงๆมันมีตัว เอ่อ PS2 to เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวค่อยหาอีกที ตรงที่ว่าตัวเครื่องเก้าสีดำเมื่อกี้ครับ มันใช้ หัวแบบนี้ ซึ่งใช้เหมือนกับ เอ่อ ของ พี เอส สาม แล้วก็ พี เอส สี่ แต่ว่าของ PS2 เวอร์ชันเจ็ดเนี่ย เป็นหัวแบบนี้ เดี๋ยวต้องไปรื้อหาหม้อแปลงของมันครับ แย่แล้ว ใช้ทำไม SONY ต้องทำอะไรมันยุ่งยากด้วยก็ไม่รู้ แทนที่จะใช้ไฟแบบเดียวครับ เจอแล้วครับ เป็นงานกล่องแล้วนะฮะ ก็เลยมีอุปกรณ์ครบ ต้องขอบคุณแม่ค้าจากโคราชอีกที ที่ ปล่อยตัวนี้มาให้นะครับ โอ้โห จริงๆไม่อยากมาใช้เนี่ย อยากเก็บ จะเห็นว่ามันก็ส่วนที่ต่อจากนี้ก็เป็นตัวเดิมนะ แค่ มามาเพิ่มตรงนี้กันนั่นเอง ขอดูหน่อยว่าเพราะอะไร อืม ดูไม่ออกครับ จางมาก นี่ครับตรงรุ่นเลย เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ จะดูว่าเพราะว่าที่ต้องใช้เพราะมันต้องแปลงไฟหรือเปล่า หาไม่เจอครับ อ๋อ นี่ไง Input ก็ปกตินะครับ รับทั้งไฟญี่ปุ่นไฟไทย อืม โอเค เดี๋ยวลองไปใช้ดูครับ ก็เอามาเสียบเข้าได้พอดีนะครับ เจ๋ง ใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรา ไปลองเปิด ตรงเครื่อง ดี วี ดี Player หน่อย เพราะว่า เครื่องนี้ มันสับสวิตช์ได้สวิตช์พอร์ตไปที่ตัว
การเดี๋ยวขอลองสับสน
เอ่อ เอ วี นะครับ เพราะว่าตอนนี้ใช้พอร์ต เอ วี ให้ตัว PS2 อยู่ครับ เปิดมารอไว้ก่อนเลย แล้วก็ ทีนี้จะลอง เปิดเครื่องนะครับ โอ้โห ทำงานได้นะครับ ขึ้นตัว ฟรีบูตเลย PlayStation สอง อย่าบอกว่ามีแผ่นอยู่ข้างในนะ <laughs> แล้วก็ไปอ่านแผ่นแทน อ่า โหลดนานเหมือนกันนะฮะ อ้าว ดูแล้วน่าจะเป็น Tekken นะครับ มี น่าจะมีแผ่น Tekken อยู่ในนี้ โอเค เดี๋ยวเอาแผ่น เอาแผ่น Tekken ออกมาก่อน กลายเป็นไปอ่านแผ่น Tekken อยู่นะครับ เดี๋ยวใหม่ฮะ เดี๋ยวเราจะบูต บูตกันใหม่ มาจับเวลาแล้วว่าใช้เวลาบูตนานแค่ไหนครับ โอเค เปิดก่อน กดเปิดแล้ว นี่ แสดงว่าถ้ามีทั้ง MemBoot แล้วก็มีแผ่นจานแผ่นก่อน จะได้รู้ไว้ เออ มาแล้วครับ แต่ว่ามีเกมให้เลือกเลย สุดยอดมาก ก็เดี๋ยวลงเกมได้เองไม่ต้องซื้อแผ่นแล้วนะฮะ อ่า ก็ขอจบการ Review เพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าพอดีตัวจอยถ่านหมดฮะ ใส่ถ่านไว้แล้วก็ไม่ได้ปิด เนี่ยฮะ ไม่ชอบตรงมีถ่านก็อย่างเงี้ย เปลืองฮะ ขอบคุณที่รับชมครับ ไว้ติดตามใหม่ในคลิปหน้าครับ
นี่นะครับก็แผ่นบูทเนี่ย เอ่อ ลงได้ทั้ง เครื่อง พี เอส หนึ่ง แล้วก็ พี เอส สอง เลยนะครับ โดยใช้เครื่อง พี เอส สอง เนี่ยเล่นได้ทั้งเกม พี เอส หนึ่ง และ พี เอส สอง เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลง เอ่อ สถานที่สำหรับแปลงไว้ให้นะครับ เพื่อเป็นการให้เพื่อนๆไปอุดหนุนได้นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตาม คลิปต่อไปนะครับ